ดีครับวันนี้พบกับผม r a s l o t เอ เอ็กซ์ และไข่กันไอฮะ
นี่นี่ <laughs> คือเมื่อวันคลิป
แล้วก็มีผู้คนใหม่พูดสิ
มา
สวัสดีครับผม
แฟ้มดิ
ชื่อแฟมะ แล้วก็
พี เอส ซี
วันนี้เราจะมาทำอะไร
ผมจะมา
ถ่ายไหมครับ อี พี ที่
ใช่จะ
สองกันแล้วนะครับ
จะมาช่วยเขาสร้างบ้านกันนะ
โอเคบายขุดไม้
ไปเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ก่อน
เอ้ยเขามีแล้วไม้อะ
เออน่ะ
ช่วยก็ได้แล้วแต่
ถือว่าช่วยกันละกัน
โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
สร้างบ้านมั้ง
สร้างบ้าน
ซักผ้าค่ะ
ซักผ้าค่ะ
สักผ้าพอง เราจะไปเหมืองกัน
เดี๋ยวหลังอย่าไปหมวงหลังจากค่ะมาขุดไม้ก่อน
เหมือง
แล้วขอไปดูบ้านหน่อยเพิ่งมาเล่น part แรกเนี่ย
เพราะเมื่อวานคุณโดนใครด่า คุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่บ้านคุณ
ผิดหายใครโดนหัวกู
นี่บ้านคุณเหรอครับ
คะ ไอ้อีดอก
พูดคำหยาบไม่ดี
ว่าให้ยังกับแกไม่เคยพูดอะเจ๋งกดหัวให้หน่อยพอได้แล้ว
ไม่ต้อง ไปตัดไม้ก่อน แน่ๆมีไม้หรือเปล่า มีไม้หรือเปล่า
ไม่มี
เดี๋ยวขอไม้หน่อย
ไม่มี
ขุดเหมืองก่อนดีกว่า
คุณเจ๋ง สลับที่กันนะครับ
ถ้ามีเสียงดังอะไรก็ ขอรบกวนด้วยนะครับ ไอ้ข้างๆนี่มันชาร์จแบตไม่เข้า
ใช่มั้ง เปลี่ยนที่กันนี่มันจะได้ไม่ตึง เปลี่ยนปะ
เปลี่ยนที่กันดิเจ๋ง
เออมันจะได้ไม่ตึง กับทั้งหอไกลใจ แล้วเขาก็ต้องมีสายสิแล้ว
โอ้ย มันแน่
เอาเตาเผาไหมเจ๋งเดี๋ยวขุดให้
เอาเลยเราจะไปเหมืองกัน ขุดหาเหมืองกันเลย
มาทำอะไรจะขอไม้หน่อยก็ไม่ให้
อ้าว ก็ฉันมีสิ
อืมวางเตาเผาแล้ว เดี๋ยวเราจะค่อยพัฒนาบ้านเอง
อีดอก ทองอีดอกทอง
หาที่ชาร์จแบตเขา
เอ็งใช้ pickaxe อะไรอะเจ๋ง
ขอบคุณ
ดีๆด้วยนะไม่ใช่ชาร์จทำเลย
เอ็งใช้ pickaxe
ก็ใช้ pickaxe ไม้ไง
เขาก็ต้องใช้ pickaxe ไม้เหมือนกัน อุ้ยโทษ
แกตีฉันเหรอแฟบ
โทษทีไม่ได้ตั้งใจ พูดจริงด้วย
วันนี้เราจะสร้างบ้านให้เสร็จตั้งแต่ อี พี แรกครับ
อ่ะครับ pickaxe หินให้ เอาปลาอยู่ข้างหลังนะ pickaxe หินนะข้างหลัง
ใคร
pickaxe หินอยู่ข้างหลัง เนี่ยมาหยิบดิเนี่ย เอาไปหยิบของเก่งทำไม pickaxe อะ
ไม่ได้หยิบ
อยู่ในตัวเองอะ pickaxe หินน่ะ
อ๋อใช่ใช่
เอามา
อืม
อืม
โยนไปเจ๋งเข้าตัวเองยัง pickaxe หินนะเจ๋งดูดิ
ยัง
เข้าแล้ว
โอเคใช้เลย
เขาคือคนถ่ายคลิป
ซึ่งมันยังไม่รู้นะฮะ
แล้ว
ตอนนี้ฉันจะมาป่วนไว้จริง
ขอไป
เราจะไปขุดโต๊ะครับไม้ในบ้านเรา
อย่าเพิ่งนะขอคาบขวานก่อน นี่คาบขวานเสร็จแล้วไปตัดไม้เพิ่มดีกว่า
บ้านก็กว้าง
โอเควางไว้ตรงไหนอะ นี่วางไว้ตรงไหนอะ มาตรงนะขอเก็บ
เอา
ขอหน่อยขอก่อน คุณเจ๋งแล้ววางไว้ตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ได้
อืม
อืมได้เนื้อหมูมาด้วย
เออได้ข่าวว่าเขามีแอปเปิลอยู่นี่นากินดีกว่า
เอ็งหิวยังอะเจ๋ง
ยัง
เขาจะเผา
โอ้โห
โทษทีนะเจ๋ง เขาต้องทำให้ที่นี่สว่าง
เขาอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเผาถ่านก่อน เดี๋ยวเขาไปเผาเนื้อให้ มันมีกล่องอ่ะ ไม่เอาถ่านเอาไปนะแน่ๆ
อืมเขาถ่ายอยู่แล้วก็มีอันนึงของแกใช่ป่ะล่ะ
คลิปนี้เราจะมาทำอะไร เราจ้า
ใครเอาถ่านเข้าไป
แล้วแกก็เอาถ่านในนี้ไปอันนึงอ่ะเอาไปดิ
เขาจะเผาเนื้อ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
เฮ้ยแล้วแกเอาไม้เขาไปทำไมแฟ
ขุดให้เจอเหมืองแล้วจะจบ
ม
part เลย
ไอ้แฟมเอาไม้เขามา
เฮ้ยอย่าตีคนอื่นเขาตี
สีขาวขาวอ่ะ
แล้วก็ไปที่
เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยว
อี พีที่สาม
ไอ้ตีเขาสองรอบนะ เอ้ยไม้อันเดียวที่เหลือ ของเขา แจ้งมาเอาเนื้อไปกิน เขาอยู่ข้างหลังนะเขาโยนไปให้แล้ว นะเจ๋ง ดาบอยู่ในกล่องนะ ดาบจะอยู่ในกล่อง
เจ๋งเอาทอดไหมทอดวางไว้ตรงไหนดี
ในถ้ำ ถ้าแหลกประการใดขออภัยด้วย อืมมันกา
ไม่มีซอมบี้ ไม่มีซอมบี้ เจ๋งแล้วปรับให้มีซอมบี้ไหม
ก็ปรับอยู่
ทำไมไม่เห็นซอมบี้สักตัว
เรา จะจบ part ตอนนี้เลยไหม ขอเสียงโหวตหน่อย
ว่าไงนะ
อุ้ยเจอซอมบี้แล้วเย่
ขอเสียงโหวตหน่อยใครใครจะจบ part ตอนนี้เลย
ไม่มีทาง นี่ จะไฟเหรอ จะไฟเหรอ อืม อืม ได้เนื้อซอมบี้มาแล้ว มันได้ดาบอยู่ในกล่องเอามายัง
ยัง
เอา
ขอหน่อยดิ
เดี๋ยวขึ้นบ้านรอ
อ้าวตีทำไมเนี่ยอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
มัวเปล่า
ก็นึกว่าใครตีไง
เราจะจบ part เลยไหม
ยังค่ะ
ไม่ ไม่มีทาง
แต่เขาอยากนะเพราะเขาเป็นคนอัด
แล้วแต่
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมอยากหรือไม่
ไปไปนะไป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 
ถ้าใครตายคนนึงถือว่าจบ part เลย ได้
จะพลาดเย
จบ part เลยเพื่อไป่หาของช่วย